เรากำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในดิสนีย์
อันเนี้ยคือเครื่องเล่นที่เหมาะสมกับที่
พร้อมไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะมันมนุษย์ต้องเดียว
<laughs> วิญญาณหลุดจากร่างมาแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
อรุณสวัสดิ์ครับโอไฮโอ
เป็นวันที่3ของการอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์
ก็คือ
อยู่ที่ดิสนีย์รีสอร์ทโตเกียว
โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วแต่ว่าจริงๆเมื่อวานนะเก็บไปเยอะมากแฟนซีสปริงคือฉ่ำมาก
ครับ ใช่ไหนๆคือเก็บวิวไม่ได้นะเราเลยเก็บเครื่องแทนเมื่อวาน
ใช่เพราะว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้อากาศดีหวังว่าจะดีแบบนี้ไปทั้งวัน
ใช่วันนี้อากาศดี ทั้งวันแดดดีมาก
นะครับก็เดี๋ยวมารอดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเนาะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยประมาณ 8:15 คือ
จะมี character
เราเดินออกมาจากโรงแรมตอนประมาณสัก 8 โมง 8:05 8:10 ได้เนาะคือข้อดีของการที่พักที่โรงแรมใน
มิราคอสตาครับคือมันลงมาก็คือมันคือ
ครับ
park เลยอ่ะ
มันเจอ security check ได้เลย
ใช่ซึ่งมันแบบระหว่างวันคือแทบไม่ต้องเดินทางเลยครับคือแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับโตเกียวดิสนีย์แลนด์โฮเทลเนาะแต่ว่านะก็จะไปเจอก็จะเป็นดิสนีย์แลนด์พาร์คนะครับแต่ตัวเนี้ยคือกับโตเกียวดิสนีย์ซีเนี่ยเราสามารถแบบเนี่ยแวบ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 เดินเข้าออกโรงแรมกันแบบฉ่ำเลยเมื่อวานโดยเฉพาะอากาศเวลาอากาศไม่ดีเนี่ยมันช่วยจริงๆเพราะว่ามันทำให้เราอย่างน้อยเรากลับเข้ามา refresh แป๊บหนึ่งแล้วหรืออย่างน้อยเวลาเราซื้อของซื้ออะไรเงี้ยเราเอากลับมาโยน
เอาของมาเก็บใช่แป๊บนึง
ในห้องแล้วก็วิ่งกลับไปใหม่อะไรเงี้ย
ได้ไม่ต้องขนหนักๆครับนี่คือข้อดีของการแบบได้พักที่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผมก็ยังไงมารอดูกันตอนนี้มีกูฟี่อยู่ข้างหน้า
ใช่เพราะตอนมาเช้าครับก็จะมีตัวละครมาเหมือนต้อนรับก่อนเข้า park เนอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่เห็นเพราะเราอยู่ไกล
ก็เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยทุกคนแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นอ่ะเขายังต้องทำแบบเป็น list มาเลยว่าจะไปเล่นเครื่องไหนจะไปทำอะไรต้องกดอะไร
สุดยอดมากเลยอ่ะจะถามว่าเราทำไหมเราก็ทำนะเออ
เราก็ทำ <laughs> น่ารัก Yes thank you thank you อุ้ยเดซี่เดซี่อีกแล้วโอ้ยโดโน่โดโน่โอ้โดโน่น่ารักจัง โดโน่
คือชอบรายละเอียดมันมากเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่แบบอะไรก็ได้อ่ะ คือเหมือนทุกอย่างมันถูกวางมาแล้วว่าอะไรต้องอยู่ตรงไหนอะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเล่นเครื่องเล่นอินเดียนาโจนะครับ
คือจริงๆ ตอนแรกเราคือวันนี้กะว่า plan คือ chill กันสุดๆเลยอะอันนี้ก็คือเดิน chill จริงๆ แล้วเห็นไหมเนี่ยว่าคือคนก็วิ่ง
เมื่อวานเราก็ขาขวิดเหมือนกันนะ
เมื่อวานเราก็เดินแบบเราใช้วิธีเดินเร็ว
ใช่เดินเร็ว
เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามวิ่ง
รองเท้าคือเปียกหมดเลยเพราะว่าน้ำมันตวัด
เออ
เปียกขึ้นมาหมดเลย
นี่ก็เลย chill ครับ เพราะว่าจริงๆ มันเหลืออีกไม่กี่เครื่องเองที่เราจะเก็บ
ใช่
อย่างเช่นอันนี้จริงๆอินเดียนาโจนก็คือมาเล่นครั้งที่2 นะครับ
อ่า
เมื่อวานก็เล่นไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะเล่นอีก
รู้สึกสนุกดีต้องมาซ้ำ
เดี๋ยวเราก็จะไป meet and greet มินนี่หน่อย เพราะว่ามารอบนี้ยังไม่เจอน้องมินนี่เลย
เพราะตัวอื่นเราเจอหมดแล้ว
ใช่ วันนี้เจอพลูโตด้วย
หมายถึงตัวหลักๆอ่ะเราเจอหมดละ
ใช่ โอเค
ให้ถึงยัง
ถึงละ เดี๋ยวไปเล่นก่อน あり がとう
Thank you ありがとうございます
ありがとうございます
อ่ะเป็นไงครับหลังเล่นอินเดียนาโจน
ดีครับ สนุกชอบคือชอบอันนี้อยู่แล้ว
นะตอนนี้เรามาเจอตัวละครมินนี่กันครับเราจะมีเวลาบอกนะว่า เจอใครได้บ้างเวลาไหนบ้าง
ありがとうございますありがとうแต่อันนี้ที่นี่โอเคนะ
ครับ
ที่นี่ทำดีเลยแหละ
ไม่รู้ไม่เคยเล่นเคยเล่นที่เนี่ยที่นี่ครั้งแรก
เออ ที่นี่ดี แล้วก็ดีกว่าที่อเมริกา อันนี้เท่าที่รู้สึกนะคือ
อ๋อ
story มันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการจัดฉากของเขาอันเนี้ยรู้สึกที่นี่ดีกว่า แล้วรู้สึกการ maintenance ก็ดีกว่า ที่นี่
อ๋อแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือคนขับรถอยากจะตี <laughs> ขับเวียนหัวมาก <laughs> เครื่องแบบ
นั่นแหละ มันเป็นช่วงแบบ real ride แรกๆของดิสนีย์แลนด์เลยของดิสนีย์เลยด้วยซ้ำมั้งเพราะว่าดิสนีย์ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีเป็น
อืม
real ride ขนาดนั้นอ่ะ
อืม อืม
อันนี้น่าจะอันแรกๆเลยครับ
อืม
แต่ชอบอันนี้ชอบชอบ
おはようございます。お一人様ですか？ Would you like me to take a picture?
Yeah, one.
This one? Yeah.
Yes.
Thank you.
Thank you.
ありがとうございます
Hi. Hello.
Hello
<laughs>
Number one fan number one his number one fan
Yeah. <laughs>
or number one duck
เฮ้ยน่ารักมากอะ <laughs> น่ารักมากชอบโดนัลมากโอ้ให้ดู
ใช่ น่ารัก แล้วเมื่อกี้ก็เลยแบบบอกน้องๆว่าเนี่ย number one เนี่ยเขาแบบ
เออ
number one fan นะสำหรับ number one duck น้องๆก็เลยดีใจใหญ่เลย
<laughs> โดนัลด์ดักนี่เป็นตัวละครที่ผมชอบมากชอบมากที่สุดในดิสนีย์แหละ
มิกกี้อีก มิกกี้อีกได้ไหม
ได้สิ
โอเคโอ้แต่แถวยาว
แต่มิกกี้คนเยอะแล้วนะทันไหมเราจะทันไหม
ทัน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 
ป่ะโอเคต่อ
<coughs> เก็บทุก
ไหนๆก็ไหนๆละเอาให้ครบเอาให้สุดไป
เก็บทุกอัน
เอาละ พอเจอปุ๊บก็น้ำตารื้น อย่าเดี๋ยวน้ำตาไหลตาม
แค่รู้สึกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วว่า
เออแต่เราก็สนุกมากๆใน3วันนี้
สนุกมากสนุกมาก
Let's go! 2名様来てくれたよ。海外のお客様だよ。ようこそ。 Welcome!
Hello.
Hi.
Oh, so cute.
จิบ
Okay, let's take a photo.
Yes.
3, 2, 1, smile. Okay, nice.
Bye bye.
I'm going.
Have a nice day, Mickey.
Bye. High five.
Bye bye. It's our last day here. Thank you, thank you, thank you for the 4 days.
<laughs>
Like wonderful day.
Okay, have a good day.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, Mickey.
Thank you. Bye bye.
Bye bye. เดี๋ยวนะขอเดี๋ยวนะก่อนเริ่มขอใส่แว่นตาดำ
ไม่ต้องใส่หรอกใครๆก็รู้
โอ้
ถ่ายมาขนาดนี้
คือบอกเขาว่าเออเนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ขอบคุณมากสำหรับแบบ4วันที่แบบดีมากแล้วมันเป็น4วันที่มีความสุขจริงๆนะครับถึงว่าจะมีฝนจะเจออะไรอย่างเช่นนะตอนนี้เครื่องที่เราเพิ่งซื้อ
อืม อืม ใช่
DPA ไปก็คือปิด แต่
วิ
พี่มน
ทีมวนมาทีมวนมา
So cute.
บ๊ายบาย
โทษทีฮะเมื่อกี้คือเดินมาปุ๊บก็คือเจอทีโมนก็เลย <laughs> วิ่งไปก่อนเลย สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะครับ ทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ดิสนีย์ซีคือ character เขาจะ random เดิน
ออกมาเจอออกมาเจอ
ใช่ครับ ซึ่งหมายความว่าเราอะตัวบางตัวอย่างเงี้ยอย่างเช่นพินอคคิโอJiminy the Cricket อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าที่ดิสนีย์แลนด์แคลิฟอร์เนียอย่างเงี้ยครับก็มันเจอยากอะมันไม่ได้เจอกันแบบแค่เดินเดินเราก็เจออะ
อืม
เออซึ่งก็ต้องยกให้ตรงนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบโอเคมากสำหรับโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทนะครับทั้งสอง park ทีนี้มันมีเกร็ดเล็กๆ อันนี้คือมีการคุยมาจาก cast member นะครับของที่โตเกียวดิสนีย์ก็คือเขาเคลมว่า character มินนี่มิกกี้โดนัลด์เดซี่อะไรเงี้ยคือมิกกี้ and Friends ครับเป็น real size
อ๋อ
สังเกตว่าเขาจะตัวเล็กกว่าปกติที่เราเห็น เขาบอกเขาเคลมว่าเขาคือ real size เขาบอกว่าเนี่ยเป็นตัวจริงนะเนี่ยมันคือแบบ real size เลยที่แบบ
เป็น original size ของเขา
ใช่ ซึ่งเราก็มีความเป็นไปได้สูง
อ่า
เออนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆของที่โตเกียวดิสนีย์เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อ
ทุกคนตอนนี้อยากให้ในกล้องอ่ะมัน กลิ่นมันสามารถรับรู้ได้มากเลยอ่ะ ไอ้เคอรี่ป๊อปคอร์นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เรามาแล้วกลิ่นมันหอมแบบเตะจมูกแบบสุดๆเลยเพราะฉะนั้นคือก่อนกลับก็ต้องจัดซะหน่อยแต่รสชาติยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วดู
เตะเสย
bucket อันนี้ดีน่ารักมาก
ต้องซื้อไหม
ต้องซื้อสิของต้องมี ทุกคนดูนี่น่ารักไหม
น่ารักมาก
<laughs> แล้วก็อันนี้เรามาแลกใช้
เป็น voucher
เดี๋ยวแกะให้ดูครับ
เดี๋ยวด้านนี้ เดี๋ยว อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราได้ใน vacation package นะครับ ก็คือเป็น popcorn case นะครับ ก็จะมีแบบที่ใส่ popcorn ได้ ก็จะมีช่องใส่ 2 ช่องอย่างนี้
อืม ครับ
ซึ่งอ่ะเนี่ยลอง
เวลาซื้อเราก็เอาใส่อย่างนี้
ใส่อย่างนี้ได้เลยแล้วตรงเนี้ยครับก็จะเป็นที่ใส่เหมือน wet wipe อะ
ปึ๊บ ไอ ใช่ทิชชู่เปียกอะครับ
เออ ครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นจะกลายเป็น
บางที
rare item แล้วนะ เพราะว่าหลังจากรู้สึกแพ็กเกจเดือนหลังเดือนมีนาครับ จะไม่มีแล้ว เขาจะให้เป็นเหมือน unlimited ให้เลือกเป็น unlimited beverage หรือว่าเป็น unlimited popcorn เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะกลายเป็น rare item ละ ก็เลยต้องรีบมาเก็บมันน่ารักจริง
แล้วก็เดี๋ยวลองชิม อร่อยนะกลิ่นแรงแต่ว่ารสชาติไม่ได้แรงมากเหมือนกลิ่นแต่
อืม ใช่
อร่อยแล้วมีความเค็มๆใช่โอเคโอเคใช้ได้ครับ
แต่กลิ่นคือแบบกลิ่นมันไปเป็นกิโลเลยจริงๆ
ระหว่างรอครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำ
ずっとね、同じところに立ってご挨拶するわけではないので。
You're so cool. You're so cool. You're always the number one. You're always number one.
<laughs>
Bye bye. You're my forever love. You're my forever love. Bye.
โอเค You're so beautiful.
You're so beautiful. Ah.
Wow, <laughs> cute. Hi, hi, hi.
Hi. ありがとうございます
<laughs> ตอนนี้เราเข้ามาแลกเครื่องดื่มในโซนอลาดินนะครับ
ใน vacation package ครับ เราจะสามารถ
แลกเครื่องดื่ม
แลกเครื่องดื่มครับได้ทั้งวันในช่วงที่เราอยู่เลย อย่างเช่น 3 วันที่เราอยู่เนี่ยสามารถเดินเข้ามาเราก็มาขอ
อืม
drink ได้ฟรีเลยนะครับ
ใช่
อะไรที่อยู่ในแก้วนะ
อือหือ
อะไรอย่างเช่นน้ำเปล่าที่เป็นขวดเนี่ยไม่ได้นะครับ
น้ำเปล่าไม่ได้
แต่ว่า special drink อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเก็บอ่ะ
ได้
อันเนี้ยก็โอเค
เออแต่ก็ระวังน้ำตาลนิดนึง
เออ ก็อาจจะกลับไปก็อาจจะแบบน้ำตาลพุ่งใช่ครับ
เอออย่าคิดว่าแบบเอ้ยฉันเอาให้คุ้มดูน้ำตาลด้วยเด้อ
ใช่ น้ำตาลคือยาพิษ
<laughs> แม่หญิงณฐาว่าไว้
<laughs> โอเค cheers
Cheers เรากำลังจะมาเล่นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในดิสนีย์
อันเนี้ยคือเครื่องเล่นที่เหมาะสมกับพี่
อืม
เครื่องเล่นที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากจริง
น่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆ
เนี่ย
<laughs> Hello, can you sign?
<laughs>
<laughs> character เนี้ยคือเป็น character เป็น rare นะ rare character ท
อืมี่
ออเมริกา
เออครับ
เออ
แล้วน่ารักด้วยเนาะขี้เล่นมากเลยอะ
ใช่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 
ระหว่างเซ็นแบบ <coughs> มีการเห็นสาวว่าหันไปเล่
ก็จะแบบ เล่นเออเล่นเล่นเล่นกับคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากเราเห็นคนซื้อไอ้ขนมอันนี้กันค่อนข้างเยอะครับเพราะนั้นคือเราต้องมาลองซะหน่อย
อ๋อ close
หมดแล้วเหรอ
close
ไม่ทันทุกคน
บ้าแล้วนี่คือเช้าอยู่นะ
มันหมดไวมากอะ
様は最後までお子様からは目を離さないようにお願いいたします。
คือเรือที่เรานั่งมารอบแรกมันจะพามา drop อีกที่หนึ่งเนาะ
ใช่ก็คือ
เหมือนแบบอย่างละครึ่งทาง
drop มาอีกฝั่งหนึ่ง drop มาอีกฝั่งหนึ่งไอ้ฝั่งที่
ตรงแถวอินเดียนาโจนส์ป่ะ
อินเดียนาโจนส์ครับ
ครับ
มันก็อีกฝั่งหนึ่งของ park แหละ เดี๋ยวเรานั่งกลับ
นั่งกลับไปที่เดิม
ไปที่เดิม
พอเรือมันแล่งไปผ่านโซนไหนมันก็จะเป็นเพลงของแบบ
ใช่
เรื่องนั้นๆเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาทานอาหารที่ร้าน
มาเจลเลนหรืออะไรสักอย่างอ่ะมัน
น่าจะนะลองดู
ก็คือเป็นร้านที่เราเลือกไว้แล้วครับตอนที่เราจอง
ครับ
vacation package เนาะก็พวกเนี้ยครับเหมือนเรา
แพ็กเกจ
pre-book ทุกอย่างไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะ prepaid ด้วยครับ อันนี้ก็ถึงเวลาพอดีถึงเวลาพอดี
รอเวลา ถึงแล้วใช่ไหมครับโอเคไป
ใช่ครับ
คนไม่ค่อยเยอะดีอะ
ใช่
เราออกมาจากโชว์เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ดีมาก คือแบบ
ใช่ดีมากจริงๆ
คือจริง ๆ ตอนแรกอ่ะก็แบบคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเออไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดไม่มีเวลาอย่างเงี้ยก็แบบไม่ต้องก็ได้แต่แบบถ้าไม่มีเวลาทิ้งอย่างอื่นครับ มาดูอันนี้จริง ๆ คืออันเนี้ยมันเป็น a must do จริง ๆ นะ คือมิกกี้มาแสดงให้เราเขาทั้งเต้นทั้งแสดงทั้งอะไรคือดีหมด
เก่งเนาะ
คือทุกอย่าง มันกลมมากอ่ะแล้วมัน
นี่เพิ่งรู้ว่ามิกกี้เต้นเก่งขนาดนี้
ถูกต้อง มิกกี้ทำได้ทุกอย่างชอบมากอันนี้เหมือน <laughs> ก็เหมือนเดิมเข้าไปดูเป็นน้ำตาไหลไปคือแบบ
เออ แล้วคนที่มาสร้างสีสันคือโดนัลด์ดักกับกูฟี่ใช่ป่ะน่ารักเนาะ
คือโดนัลด์ดักกูฟี่คือมาครบครับก็คือโดนัลด์ดักกูฟี่เดซี
มันมีความตลกมันมีความแบ่บขี้เล่นไงใช่
มินนี่ ใช่แล้วคือทุกคนแสดงดีเข้ากันได้ดีแล้วก็มันเป็นโชว์ที่แบบคือจริงๆโชว์ประมาณ25นาทีครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
อ่า
finale แล้วนะคือเราแบบ
จะจบแล้วเหรอ
เอ้าเฮ้ยจะจบว่าหรอ
เรากำลังดูเพลินๆสนุกเลย
มันแค่กี่นาทีเองเนี่ยแต่ว่าโอเคมันอาจจะใช่แหละแต่ว่ามันดีจนเวลามันผ่านไปแบบเร็วมากอะครับ
อ่า
จริงๆใครมาเนี่ยต้องมาอันนี้คือ a must เลย
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบไม่อยากเล่นเครื่องเล่นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
ใช่ใช่ มาเถอะ
ดีครับซึ่งต่อไปเรากำลังจะมาเข้าเครื่องเล่น Tower of Terror
Tower of Terror นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
signature ของดิสนีย์ทั้งหลายนะครับ
ใช่ ซึ่งอันนี้ request อยากเล่นเครื่องนี้ <laughs>
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
สภาพคนนี้
สภาพจะเป็น
จะเป็นยังไงนี่ยังไม่ได้ไป Universal เลยนะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
ใช่ จะรอดไหมเนี่ย
เห็นไหม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะมันจะต้องดี
<laughs> วิญญาณหลุดจากร่างมาแล้วเฮ้ยสนุกดีนะมันไม่ได้แบบ
รายละเอียด
ทีเดียวอ่ะมันแบบ วู้หลายรอบอ่ะ
ก็นั่นแหละที่แบบไม่ไหว
เดี๋ยวไปดูรูปดิไปดูรูปดิ
เฮ้ย
เห็นไหมทุกคน <laughs> ตลกอ่ะ อุ้ยแต่เล่นได้เก่งมากเล่นได้เก่งมากเก่งมาก
น่าเกลียดอ่ะ เดี๋ยว 4897มาเอา
<laughs> อันนี้คือแบบเป็น step แรกก่อนที่จะไป Universal คุณพร้อมแล้วใช่ไหม <laughs> เรากำลังจะต่อคิวซื้อป๊อปคอร์นรส garlic shrimp นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันอร่อย เลยต้องลองซะหน่อยยาเข้าล่างยัง
ค่อยๆละการละเอียดเริ่มค่อยๆกลับมาการละเอียดยังติดอยู่ข้างบนนู้นน่ะละเอียดติดอยู่ข้างบนนู้นน่ะ เนี่ยข้างบน
<laughs> ยอดเลยว่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่แถวเนี้ยมันคือความรู้สึกนั้นอะมันเหนื่อยมากนะ
เสียงไปแล้วเนี่ยอีก2 วัน
Universal อีก2 วันเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
มันมีเวลา recovery ต้อง2 วัน เป็นไงครับชิมยังรสชาติ
โอเคนะ
นะ คำแรกมันเหมือนไม่ค่อยได้รสอะไรเท่าไหร่
อืม
นะฮะเหมือนชิ้นที่หยิบตอนแรกมันไม่ค่อยโดนพวกเครื่องเทศเท่าไหร่ไม่ค่อยโดนผงเท่าไหร่
ใช่ เหมือนที่นี่เขาค่อนข้างแบบ lightly
อืม
seasoning อะครับคือมันก็ต้องแบบกินอย่างเงี้ยกินแบบสวยงามไม่ได้นะ
อืม หอมกุ้งแต่มันไม่ค่อยหอมมันไม่ค่อยได้กลิ่นกระเทียมเท่าไหร่เหมือนจะเป็นกลิ่นกุ้งนำเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็นั่งพักครับ
อ่าใช่ อ่า
ก็เดี๋ยวรอไปดูโชว์
ตอน1 ทุ่มครับตอนทุ่มครึ่ง
ตอนทุ่มหนึ่งเลยครับ
หลังจากที่เราดูพลุเสร็จนะครับ เราก็รีบวิ่งกลับมาทานอาหารเย็นที่ห้องอาหารเชฟมิกกี้นะครับ ที่เราได้จองล่วงหน้าไว้ ซึ่งก็แอบเลยเวลาจองมานิดหน่อยแล้วล่ะ แต่ก็โชคดีมากครับที่เราวิ่งมาทันรอบสุดท้ายพอดี ตอนแรกก็แอบถอดใจแล้วว่าจะไม่เจอพี่มิกกี้ แต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็ยังมีมื้อเช้าอีกมื้อก่อนที่เราจะเดินทางต่อกันอีก แต่ในที่สุดก็โชคดีครับที่เราได้เจอพี่มิกกี้ทั้งสองมื้อเลย ซึ่งแต่ละโต๊ะเนี่ยพี่มิกกี้จะวนมาหาเราเนี่ยตามรอบนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีแผนจะไปไหนต่อก็เผื่อเวลาหรือว่าแจ้ง cast member ล่วงหน้าไว้ก็ดีนะครับสำหรับคืนสุดท้ายเราก็ได้ย้ายมานอนที่โรงแรม Disney Ambassador Hotel เราก็จองห้องแบบ Donald Duck ซึ่งเป็น character ตัวโปรดของโอ๊คเขาแต่เสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศห้องมาให้ดูเลย นี่ก็มาถึงคลิปสุดท้ายของ 4 วันแห่งความสุขของพวกเราที่ Tokyo Disney Resort แล้วนะครับ บอกเลยว่าที่นี่ก็เป็นอีก park ที่มีความ magical ตามแบบฉบับของดิสนีย์เช่นเคย ถึงช่วงที่พวกเรามาอาจจะมีอุปสรรคเรื่องสภาพอากาศอยู่บ้าง แต่เราก็เก็บทุกรายละเอียด ทุกความรู้สึกดีๆ กลับมาอย่างเต็มเปี่ยมครับ ในที่สุดก็ได้มาพักโรงแรมมิลาคอสตาที่ใฝ่ฝันมาตลอด ไหนจะเครื่องเล่นต่างๆ ที่ทำให้เหมือนเราได้ย้อนกลับสู่โลกในวัยเด็กกับการ์ตูนที่เรารักอีกครั้ง ทุกเครื่องเรียกน้ำตาแห่งความสุขความตื้นตันออกมาได้ตลอด ยังไม่รวมถึง magical moment อีกมากมายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะจาก character cast member หรือแม้กระทั่งจากเราทั้งสองเอง ทุกอย่างก็คือประสบการณ์และความทรงจำดีๆ ที่เราเก็บกลับมา ยังไงก็ขอบคุณพี่มิกกี้และผองเพื่อนที่ทำให้ทุกวันของเราเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขสมกับคำว่า The happiest place on earth จริงๆ ครับ และเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเรา ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย